ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ มาแล้วกับ ARK Ascended วันที่เก้า อ่า เดินทางมาถึงวันที่เก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ จากเอ่อ จาก จากเมื่อวาน วันที่แปดอีก อ่า เราก็ได้ออกมาจาก เกาะหิมะแล้วก็ได้ ก็ได้บินสำรวจ อ่า บินสำรวจมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ นี่จนอยู่จุดนี้ นี่ อ่า พอดีเห็นเป็นถ้ำ ก็เลยมาร์กไว้ก่อน ก็เลยไปเทียบ ก็เลยไปเทียบ อ่า แผนที่ของไอ ของ อ่า ของภาคเก่านะ เออ มันก็คือ จุดถ้ำลาวา ก็เลย เฮ้ย ถ้ำลาวาก็เลย นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย เดี๋ยว อ่า อัดคลิป ของวันที่เก้าก็เลยก็กัน ก็ ก็แล้วกัน ก็เลยจะมาเป็นการ เอ่อ รีวิว รีวิวถ้ำลาวากันว่า ในภาคใหม่นี้ ภาครีเมคนี้มันจะทำออกมาเป็นในรูปแบบไหน แต่ที่แน่ๆ เห็นเลยว่าทางเข้าถ้ำนี่ รกนะ รก ดูรกดูมีป่าไม้ ขึ้นเต็ม ส่วนเจ้าแมงปอเราก็จะจอดเอาไว้ตรงนี้แหละ ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปเลย ดูซิว่า จาก จากที่ดูมา จากที่สำรวจดูแล้วเมื่อกี้นี่เห็นว่า จุดทางเข้าก็น่าจะนี่นะ จุดทางเข้าก็น่าจะอยู่ อยู่จุดเดิมเลย เหมือนอ่า เหมือนภาคเก่า เดี๋ยวดูที่ว่าข้างใน จะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนอ่ะ สัตว์ในถ้ำจะมีอะไรบ้างนี่ นี่จะเป็นการ เข้าถ้ำครั้งแรกนะ หลังจากที่เรา เอ้ย มีการโหลดฉาก เออ มีการโหลดถ้ำมาแล้ว หลังจากที่เรา เล่น ARK Ascended มานี่ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เข้าถ้ำ มาดูพร้อมกันเลย นี่ก็เข้ามาในถ้ำแล้วนะ ก็ดู อันนี้ดู สว่างอยู่นะเนี่ย สว่างอยู่นะ อืม ตอนนี้ได้ได้ได้ยินเสียงค้างคาวแล้วตอนนี้นะ ดูมันดูลึกลับขึ้นนะดูมีควันมีหมอกขึ้นนะ ตอนนี้ได้ยินเสียงค้างคาวชัดเจนมากตอนนี้ เราจะมาแบบ อันนี้เลยเราจะเข้าไปแบบ อ่ะเข้าไปแบบตัวเปล่าเลย เฮ้ยไม่ใช่ตัวเปล่า เข้าไปแบบเดินเข้าไปเลย มีอาวุธเอาเอาเอามาเยอะอยู่เอาของมาเยอะ มีดาบมีหอกมา พร้อมพร้อม ตอนนี้ค่าสถานะร้อนขึ้นแล้ว ตอนนี้เริ่มเหมือนจะได้ยินเสียงลาวาแล้วนะ แต่ได้ยินเสียงค้างคาวอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่อยู่ตรงไหนเอาเราจะมุ่งไปของเราเลยก็แล้วกัน นี่มาถึงลาวาจุดแรกแล้ว เสียงของลาวาก็จะเป็นชัดเจนเลย ไหลโจ๊กโจ๊กเลย ไม่ต้องใช้ไฟเลยอ่ะ ไม่ต้องใช้ไฟเลยอ่ะ สว่างมากเลย นี่ตอนนี้ค้างคาวอยู่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวเอาโล่ก่อน ครับโล่ก่อนเสร็จแล้ว ใส่โล่ มาพร้อม เอาเลย ครับ มามา ฆ่าให้เฮี้ยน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  ฆ่าให้เฮี้ยนฆ่าให้เฮี้ยน เออ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเอ่อมองนี่ก่อน เดี๋ยวสรุปเดี๋ยวจะสรุปเอานี่ว่าเดี๋ยว เอายาขาวมาเบอร์ดี้ขาว อ่าเบอร์ดี้ขาวอยู่ไหนเนี่ยพวกนี้เออนึกว่านึกว่าไม่มีเออ เออนึกว่าเอาออกไปตอนไหนไม่รู้ มาพร้อม เอาเลย ข้าจะมาล้าง ล้างโคตรพวกเอง มามา ล้างโคตรล้างโคตร มามามาเลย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  มามา เฮ้ยอันนี้ลูก โอ้ยลูกมันเต็มเลย โอ้โหตอนนี้ร้อนมาก มา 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 ขวางทางเข้าแล้ว มา แต่ดีหน่อยที่ ยังไม่เห็นงูนะ ยังไม่เห็นงู มา ดาบ เจอดาบบูปรินเข้าไปเออ กินยา กินยอน กินยาก่อน กินยาแก้ตามมืด หน้ามืดตามมัว โอ้โห ถ้าล่วงลงไปนี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องอันนี้เลยอะ เกิดใหม่เลยถ้าล่วงไปอะ มา โอ้โห หิวน้ำแล้ว โอ้โห หิวน้ำไวมาก ติด มันติดอยู่ในซอกช่างมัน โอ้โห ได้ ได้ครีตินเพียบเลยอ่ะ อืม เรายังมุ่งหน้าต่อไป เฮ้ย อันนี้แสงของ artifact มันเป็นแสงของ artifact แต่ artifact อยู่ไหน นี่เห็นไหม เพื่อนๆน้องๆเห็นไหมนี่ มันเป็นแสงของ artifact เดี๋ยวโดดข้ามได้ไหมเนี่ย ตอนนี้หิวน้ำแล้วเนี่ย น้ำไม่ได้พกมาอีก มีอะไรพอกินได้ไหมเนี่ย เบอร์รี่ได้น้ำไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ กินเบอร์รี่ได้น้ำอยู่ เบอร์รี่เราไม่มีแล้วเนี่ย มีมีมีเบอร์รี่ใหม่อยู่ น้ำลดลงเรื่อยๆแล้ว เอาโดดไปเออ โดดข้ามเลย แล้วทางนี้ สว่างมากนะในถ้ำ ลาวานี่ไม่ต้องเอานี่เลย ต้องใช้ไฟเลย โดดข้ามไปอืม ผมมีอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยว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  ตั้งหลักตั้งหลักก่อน ไปเลยเออ ไม่ ก๊อกสองแล้วก๊อกสองเอ้ย มามา หวดหวดเลยสับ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  สับไม่เลี้ยงสับ ถล่มเละถล่มเละมา ไม่มีก็ต้องฆ่าทุกตัวตัวไหนขวางทางฆ่าหมด ไม่มีตัวไหนต้องรอดมามา เดี๋ยวกินยาก่อนนะ สับให้เละสับสับ สับอืม สับอืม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  มา ทางไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้ต้องต้องสับก่อน อืม มามาของไม่ถึงอย่าทำแบบนี้อืม อย่าทำตามนะของไม่ถึงอ่ะสับสับ อืมสับ สับสับสับ เออ มันไม่มีมันเล่นมันทำแบบนี้ได้เพราะว่ามันทำนี้ไม่มีงู ไม่มีงูกับตะขาบนะทำได้เลยเราเรารู้ได้ เพราะว่ามันไม่มีงูมันไม่มีงู มา กินยากินยาก่อนกินยาก่อน เดี๋ยวเออเดี๋ยวโดดข้ามซ้อมซ้อมก่อน ไปนี่ ข้างหน้านี้ artifact แน่นอน ถือว่าเจอ artifact เร็วกว่าที่คิดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโดดไปถึงไหมเนี่ยเดี๋ยว มันวาง foundation ได้ไหมลองดูก่อน เออมันวางได้ไหมลองต้องต้องลองดู โอ้โหวางของในถ้ำไม่ได้เลยได้อยู่ วางได้อยู่แต่ บริเวณ artifact ก็ไม่ให้วางหรือไม่เป็นไร เราต้องโดดเราต้องมาโอ้โห โดดข้ามไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องลองดูอ่ะมา เอาทางไหนล่ะทางนี้ อ่ะ ฮึบโอ้โหถึงพอดี นี่ artifact อันแรกของเรา เก็บมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้ขามาไหมไอ้ขากลับมีปัญหา โดดข้ามไหมเนี่ยต้องโดดข้าม โดดข้ามฝั่งไหนได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นเนินอ่ะมันเป็นเนินมันมันชันอ่ะ เราดูว่าเราต้องไปอีกทางนึง อืม โอ้โหนี่หนักกว่าเก่า โอ้โหหนักกว่าเก่าอีก เอาวัดเลย ฮึบโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ทางนี้ไปไหนนี่ โอ้ไปแล้ว เอียง โอ้โดดอันนี้อีก เอ้ย เอาวะ เออขึ้นขึ้นเออ ไป ขวางทางเลย เฮ้ยโอ้โหตาตาลาย ตาลายแล้วต้องต้องย่องไป เออมีโล่อยู่ไม่ต้องกลัวมา บังโล่ไว้ เออสับสับสับให้เละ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  ไอ้เท้าพังแล้ว เท้าพังแล้วสับสับ เอาสับ สับสับ ทำไมมันไม่เหมือนเดิม ทำไมทางไม่เหมือนเดิม สับ โอ้โหนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมันดัน เอ้ยมันไปงี้ไง มันไปตรงนี้ยังไง โดดนี่เหรอ ขึ้นขึ้นเออเออโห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 ไม่รู้นะมั่วนะนี่มามั่วนะนี่ นี่นี่นี่เรามาทางไหนแล้วเนี่ย นี่เรามาทางไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหทางไม่น่าทางครบไม่ได้เลย ถอยก่อน ทางนี้แหละน่าน่าน่าจะไปทางนี้แหละ โอ้ตอนนี้ รองเท้าพังแล้ววิ่งตีนเปิ่มแล้ววิ่งเท้าเปิ่ม เราต้องไปต่อเราต้องไปต่อ อันนี้มันขึ้นต้องขึ้นได้แน่นอนมันเป็นทางขึ้น นี่เป็นทางขึ้นต้องขึ้นได้ นี่เป็นทางขึ้นต้องขึ้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาดีๆต้องเอาให้ดีเอาให้ดี เออ ไป ถ้าทางขึ้นก็คือทางขึ้นนะอืม ทางขึ้นคือทางออก อ๋อมาโผล่ตรงนี้ อ๋อโผล่ตรงนี้โผล่ตรงนี้ โอเคโอเครู้กันรู้เรื่องรู้เรื่อง โถมาโผล่ตรงแรกเลย ตรงที่เราสู้ครั้งแรกเลย เดี๋ยวเอาออกซิไดซ์ก่อน ติดไม้ติดมือไปด้วย อืม อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ดูแล้วรู้ อ๋อ ไปจบกันตรงนี้ เดี๋ยว พี่ว่าพี่เห็น เหมือนว่ามองเห็นซากปรักหักพังอยู่นะ เหมือนว่ามองเห็นซากปรักหักพังอยู่นะ อยู่ข้างล่าง น่ะ น่ะ แต่มันจะลงขึ้นยังไงวะเนี่ย มันจะลงจะขึ้นยังไงเดี๋ยวศึกษาก่อน ฮึบ มันต้องมีทางลงดิ นี่เหรอ ทางนี้เหรอ ไปไป ไม่รู้ว่าต้องต้องมั่วแล้วล่ะจังหวะนี้นี่ ต้องต้องปั๊มต้องมั่วแล้วจังหวะนี้ อ้าว อ๋ออันนี้เป็นทางอันนี้นี่หว่า มันมันลงทางไหนวะ ทางนี้เหรอ อ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอทางลงแล้วเออ ทางมันไม่ได้ซับซ้อนหรอกนะน้องๆเพื่อนๆขอแค่สังเกตดีๆไม่มันไม่ได้ซับซ้อนอะไร เราวิ่งไปวิ่งมามันก็จะกลายเป็นวงกลมกลับมาที่เดิมเอง มา โดดมา โดดมาตกน้ำให้หมด โดดมาตกลาวาให้หมด โอ้ข้างหน้านี่ บูปรินแน่นอนข้างหน้านี้ เราไม่เอา เราไม่โลภ <laughs> เราไม่เรารู้จัก อันนี้เราไม่เสี่ยงดีกว่า นี่ไง สร้างปรักหักพัง มันต้องมีสมบัติ อันนี้ artifact artifact น่าจะเกิดใหม่อีกรอบนึงแล้ว เดี๋ยวกินยาก่อน มัวแต่ดู มัวแต่ดู หน้าไม่ดู หลอดยาหลอดสลบเลย เอาออกซิไดติดไม้ติดมือไปด้วย เปิด ดูซิสมบัติ อะไร
I admit there are times when it is useful to live among simpletons. For example,
เป็นอะไรเนี่ย
I was able to trade several gallons of my Lazarus chowder to a group of hunters
เป็นเหมือนเอ่อ การก่อสร้างนะเออ ไปบ่นไป
in exchange for an entire contingent of tamed
ให้มันพูดไป
Gigantopithecus, and they never questioned whether it had been tested on humans yet.
เฮ้ยมีมีสอง กล่อง
Well,
สมบัติสองกล่องเลย
I suppose if they return with another batch of apes, then I'll know.
Here is another example of a creature that seems to have evolved beyond its historical traits.
อันนี้เป็นของ ปลากระเบนนะเออ
Everything points to this being a saltwater ray.
โอเค เปิดสมุดไปที ละ
But Manta mobila has developed the ability to swim into the island's rivers and shallows, as well as through the open ocean.
ทีละตัวละ ตัว จะครบง่าย ไหมก็ไม่รู้
Perhaps there were originally two types of ray on the island before, but years of interbreeding combined their lineage.
ดูโน้ตไว้ตั้ง เยอะ ความรู้ตั้งเยอะกว่าจะเปิด เจอ แต่เปิดไปเรื่อยๆคงจะ
Normally docile, Manta mobila is a carnivore only in that it naturally consumes plankton.
คงจะได้ อยู่ มันไม่มีอันนี้
Fortunately, Manta mobila is usually not aggressive,
อันนี้เอาไหมวะ
unless approached. Its tail is incredibly sharp
โอ้โห airdrop ด้วย airdrop ดีซะด้วย
and can pierce through thick hide and armor with ease. While not the fastest swimmer around the island,
เอา เอาก็เอาวะ
Manta mobila is among the deadliest of small ocean mounts.
มาถึงขั้นนี้แล้ว
Tribes who value striking power over speed often keep large schools of manta to ride.
เอาโดดไป เออ จุบ โอ้โหคุ้ม คุ้มคุ้มเป็นบูปรินท์
Its capability to briefly leap out of water
มา มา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 อาหารการกินเออเอ้ยตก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 
provides it a shallow tactic for avoiding combat as well. A quick jab through the heart of an unsuspecting survivor can easily take them by surprise.
มาขากลับ ทีนี้ ตึ๊บ
Thusly,
ตึ๊บไป เออ
many tribes use it as an escort for their slower cargo-carrying swimmers.
ไปเรา ทางออกเราดีกว่า กลับทางเดิม กลับทางเดิมมาทางไหนกลับทางเดิม ไป ไปเลย กระโดดมือ ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ อาจจะด้วยเรามีดาบ มีดาบบูปรินนี่แหละ แล้วก็เกราะหนาโคตรๆเลยเกราะเหล็กนี่บอกไว้เลย เกราะหนาโคตรๆชุดเราพังไปหนึ่งก็คือรองเท้า ไปออก ถ้าใครจำเส้นทางไม่ได้ก็ดูกับหลังนะกอกับหลังก็ได้ เป็นการมารีวิวถ้ำลาวาใน Ascended ในภาคใหม่นี่ทำมันทำดูนี่ขึ้นนะทำลึกลับขึ้น นี่ทางออกนะอยู่ข้างหน้านี่แหละเออเดี๋ยวให้มันโหลดฉากข้างนอกก่อน ค่อยๆย่องออกไประหว่างรอยต่อข้างนอกกับข้างข้างในมันจะโหลดมันจะโหลดฉาก ค่อยๆวิ่งออกค่อยๆเดินออกเอาออกมาละ โดดเสร็จยัง เสร็จแล้ว เออ เสร็จแล้ว อันดับแรก อันดับแรกไปหาน้ำก่อนเลย อันดับแรก อันดับแรกหาน้ำกินก่อนเลย อันดับแรกเลย อืม เออ กินน้ำ โอ้โห ร้อนมากเลย มุดน้ำก่อน อืม หลามว่าไง เอ้ย ไม่ใช่หลาม ปลา เอ่อ ปลาโลมา โลมามันกินอะไร เนื้อน่องไหม จับเนื้อน่องเลย จับมั่ว จับทุกตัว เออ ฮะ เออ เนื้อน่องคำเดียวรู้เรื่อง เดี๋ยวเก็บใส่กล่องไว้ ไว้ เอาไปไว้สระบ้านเรา อืม ข้อหามาอนอัวจับซะเลย เจอเนื้อน่องเข้าไปติดเลย ติดเนื้อน่อง ไหนดูหน้าตาอันติแฟกหน่อยนี่ อยู่ไหนล่ะ อ่า เออ นี่ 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 อ๋อ อันติแฟกก็ยังชื่อเดิมอยู่ อืม ชื่อเดิมอยู่ รูปร่างก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเราไป อ่ะ ใน part นี้ก็ เราก็มาแนะ เอ่อ รีวิวถ้ำลาวากันเท่านี้ก่อน ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแค่ไหนก็มาดูพร้อมกันนี่แหละ เห็นพร้อมกันนี่ ส่วนตัวก็คิดว่ามัน เอ่อ มันก็ต่างอยู่ กราฟิกที่สูงขึ้น รายละเอียด พวกหิน พวกน้ำลาวาก็ โอ้โห เสียงจัดเต็มมาก ถ้าชอบก็กดไลค์ให้เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าเรื่องราวหน้า วันหน้านะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ